ครับ พบกับรายการ MoMo Gamer TV นะครับ ตอนนี้จะมาสอนวิธีการจบเกมนะครับ ตอนสู้หลีกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟล์ครับ ใช้ไฟล์นะครับ เดิน ใช้ไฟล์มาเมืองนี้ครับ ใช่ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูไหมครับ เนี่ย ไฟล์มาเมืองนี้นะครับ แล้วก็เดินครับ เดี๋ยวขอโทษด้วยนะครับ ผมใช้สูตร ทะลุนะครับ ก็ ครับ แล้วก็เดินมาเลยครับ เดินปกติครับ เดินครับ เดินมาครับ เดินมาที่ถ้ำมูลนี่ครับ ใช่ไหมครับ แล้วคุณ โชว์ waterfall ขึ้นมาวันนี้นะครับ แต่ผมไม่มีนะครับผมขออภัยด้วยครับ แล้วก็เข้าตรงนี้ครับปั๊บ เยอะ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  เยอะใช้ได้ครับ เนี่ยเข้าที่นี่ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี ครับ เนี่ยนี่ตรงนี้ครับ ทางที่เราลงมาครับ แล้วก็ลงมาทางล่างครับ แล้วจะมีทางนะครับ แล้วก็มาทางนี้ครับ ขึ้นมาเลยครับ เข้าไปนี่ครับ แล้วตรงนี้จะเป็น อะไรครับ ที่จริงตรงนั้นจะเป็นโปเกบอลใช่ไหมครับ แต่ว่าประตูไหนก็ไม่รู้เปิดมาครับ ก็เข้าไปเลยครับ เข้าแล้วเดินมาครับ เดิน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  เดินครับ เดินแล้วก็เจออะไรไม่รู้ครับ แล้วเจอกับใครไม่รู้ครับ ขอดนตรีด้วยครับ แป๊บนึงครับ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมขอดนตรีแป๊บ
รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอม
นะครับมาเลยครับสู้กัน
ยอมให้พร้อม ไปทุกทุกอย่าง แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมา เอาแล้วไงล่ะ อีกแล้วไม่ล่ะ จะทำไง
เสร็จแล้วฉันนึกบอกเธอไหม เสร็จแล้วฉันนึกบอกเธอไหม เสร็จแล้วเธอก็หันหลังให้ เสร็จ แล้วเธอก็ไม่อายจำ ครั้งที่ต้องบอกแบบนี้ แล้วเธอก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำเธอก็ทำอย่างนี้ ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ
โอ้ รักเธออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอม
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้อง ยอมให้เขา
ไป
แบบขอโทษครับ
แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมา
ที่บอกว่า ฉันจริงใจ ฉันไม่มา
เอาแล้วไงล่ะ
แล้วไง ล่ะ
อีกแล้วไม่ล่ะ
แล้วไม่ล่ะ
จะทำไง
เสร็จแล้วจะบอกเธอไหมเสร็จแล้วฉันรักเธอไหม เสร็จแล้วก็ล้างหลังให้เสร็จ แล้ว
แล้วเธอทำไมไม่จำ
ไม่ครับอย่าแพ้
ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี
ขอปิดดนตรีด้วยครับ ขออนุญาตครับปิดดนตรีนะครับ เฮียแพ้ มึงไม่รู้สมาชิกแล้วใช่ไหม มึงคงไม่รู้จักสมาชิกนี้หรอกนะ กูบอกไว้ก่อน ถ้ามึงเจอมึงจะร้องไห้ ไปนะครับ โอเค ไปไหมครับไปใหม่ไปใหม่
เจ็บซ้ำนึกและทำย้ำยีทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ เสร็จแล้วเขาก็กอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บซ้ำนึกและทำย้ำยีทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ เสร็จแล้วเขาก็กอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่ จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำนักและทำย้ำยีทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บซ้ำนักและทำย้ำยีทำเหมือนเธอไม่มี
จบเกมครับ ขอปิดดนตรีด้วย ยึดแก้วนะพี่ได้แล้วเว้ย นะพี่กู แป๊บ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  แป๊บครับขออนุญาตแป๊บแป๊บ นะครับ เดี๋ยวไม่รู้มันต้องมาสู้ด้วยครับ เดี๋ยวครับ Pokemon เก็บแป๊บแป๊บ เหี้ยค้างค้างค้าง ไอ้เหี้ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ แล้วก็ สูตรทะลุครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ โอเควิธีใส่ก็คือครับกดแชร์ครับ กดบวกครับ แล้วก็กดใส่ กดคัดลอกครับ แล้วก็กดวางนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้คัดลอกมานะครับ ก็ขอไปด้วยครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ